สวัสดีค่ะท่านผู้ชม ตรงไหนดีตรงไหนมันสบายนะคะ เราก็จะมาบ่อยๆ อย่างตรงข้างหลังตรงนี้นะคะ เวลามาทำคลิปมันจะเป็นมุมที่สบายที่สุดนะคะ อากาศก็ดีนะคะ ยิ่งถ้าได้ส้มตำกับไก่ย่างนี่แบบว่านะ จะเหมาะมากนะคะ และอีกหน่อยเราก็จะกิ้งจากบ้านมาดูไพ่เลยนะคะ มันไม่ได้เกี่ยวกับไพ่เลยเนาะ มาดูไพ่ดีกว่า เป็นเรื่องของความรัก ของราศีพฤษภนะคะ ความรักล้วนๆในเดือนมิถุนาค่ะ 2563 นะคะ ความรักของชาวพฤษภนี่ต้องบอกว่ามันเป็นความรักโดยรวมนะคะ มันอาจจะตรงบ้าง ไม่ตรงบ้างนะคะ หรือไม่ตรงกับใครเลยก็เป็นได้นะคะ มาดูความรักทั้งหมดในเดือนมิถุนาของชาวพฤษภกันนะคะ ชาวพฤษภนะ จะมีการที่เรียกว่าเด็ดเดี่ยว แล้วก็เด็ดขาด เห็นไหม Page of Swords เป็นเด็กที่ฉลาด เป็นคนที่มีความคิดที่ ถ้าอะไรที่มันไม่ใช่หรือว่ามันไม่โอเคแล้ว คุณพร้อมที่จะจบแล้วก็หันหลัง ให้กับสิ่งที่มันเลวร้ายต่างๆ ในเรื่องของความรัก คุณพร้อมจะหันหลังให้กับมันทันที เป็นช่วงเวลาที่ชาวพฤษภเด็ดขาด เด็ดเดี่ยว เอาจริงนะคะ ถ้าใช่ก็ใช่ ไม่ใช่ก็ไม่ใช่แล้วนะคะ ไม่ใช่ก็คือไม่เสียเวลาคือหันหลังให้เลย เห็นไหม เป็นกี่ถ้วยนะ 8 ถ้วย เห็นไหม Ace of Cups นะคะ แล้วจะเรียกว่าไม่ประนีประนอมแล้วนะคะ คนไหนที่คุยแล้วมันไม่ใช่ คนไหนที่เอาเปรียบกับความรักความรู้สึกของเราแบบนั้นน่ะนะคะ ไม่ใช่ว่าเราหันหลังให้กับคนที่ดีๆ ไม่ใช่นะ อันนี้แม่จะพูดถึงเหตุการณ์ที่มันไม่โอเค ความรักที่มันไม่โอเคนะคะ คนที่เขาเอาเปรียบเรา คนที่เห็นความรักเป็นเกมนะคะ คนที่เห็นเราเป็นแค่อะไรล่ะ อะไรก็ไม่รู้ที่ไม่ใช่คนที่เขาจะแคร์ คนที่เขาจะมอบความรักให้กับเรา คนที่เขาเห็นเราเป็นแค่ความสนุกสนาน เป็นแค่ตัวตลก เป็นแค่ อะไรก็ไม่รู้ที่เขาไม่ได้ให้ความสำคัญกับเรา ชาวพฤษภจะ จริงจังแล้วนะ คือมิถุนาเนี่ย คือถ้าไม่ใช่ก็ไม่แล้วนะ หันหลังให้เลยนะคะ ไม่นับ1นับ2นับ3แล้ว คือถือว่าให้โอกาสละ ให้โอกาสแล้วก็ ในเมื่อคุณก็ยังไม่รู้สึกตัว คิดว่าเหมือนกับว่าเราเป็นของตายอะ แบบนั้นนะคะ เหมือนกับว่าเราเป็นของตายคือ อะไรกับมันก็ได้นะ อยากทำอะไรกับมันก็ได้ เดี๋ยวมันก็เดี๋ยวมันก็หาย เดี๋ยวมันก็หายโกรธ เดี๋ยวมันก็ นะ ง้อนิดหน่อยก็ได้ละ แต่มิถุนานี่ไม่ใช่นะจ๊ะ ใครที่กำลังหลอกพฤษภอยู่ ใครที่กำลัง เห็นพฤษภ เป็นตัวสำรองแบบนั้น เป็น ตัวอะไรที่ อยากนึกอยากจะมาก็มา นึกอยากจะหายก็หาย อะไรอย่างเงี้ย เตรียมตัวไว้เลย คุณโดนเขี่ยทิ้งแน่ นะ หรือตัดจบไปเลยนะคะ คือ จะไปแบบเงียบๆเลย คือตัดแล้วไปเงียบๆเลยนะคะ คือจะไม่มีการคุย ไม่มีการที่เรียกได้ว่า ต้องมาคุยกันนะ ต้องมาเคลียร์กันนะ จะเอายังไง จะทำยังไงดีกับเรื่องของเรา อย่างเงี้ย คุณคิดว่าเรื่องของเราเป็นยังไง อะไรอย่างเงี้ย ไม่แล้วนะคะ ค่อนข้างที่จะเด็ดเดี่ยว แล้วก็ค่อนข้างที่จะแบบ เอาจริงเอาจังนะคะ ไม่เล่นแล้วล่ะ นะคะ ทั้งๆที่ผ่านมาต้องบอกว่าพฤษภนะเป็น Knight of Cups เป็นคนมีเสน่ห์ เป็นคนที่น่ารัก นะคะ เวลารักใครเราก็ทุ่มเท เวลารักใครเราก็รักจริงนะคะ เราแคร์ความรู้สึกของอีกฝ่ายเสมอ นะคะ แล้วเราก็รู้ด้วย ว่าอีกฝ่ายรู้สึกกับเรายังไง จริงใจมากน้อยแค่ไหน ให้ใจกับเรามากน้อยแค่ไหน นะคะ คือเป็นคนฉลาด ฉลาดแต่ไม่แสดงออก นะคะ การกระทำอะไรใดๆก็ตามที่เขา ทำลับหลังเรา เขาหลอกลวงเรา นะคะ ชาวพฤษภรู้ทัน รู้แต่ว่าจะพูดหรือเปล่าเท่านั้นเอง แบบนั้นนะคะ คือ จะออกจากปาก จะพูดออกมาจากปากเมื่อไหร่แค่นั้น หรือไม่พูดแล้วตัดจบไปเลย มันจะมี2กรณี หรือพูดก่อนจะจาก จบแล้วจากไปเลย หรือไปแบบเงียบๆไปเลย คือ จะหันหลังให้กับความสัมพันธ์ที่ ไม่ได้จริงจัง ความสัมพันธ์ที่เราเป็นแค่ ตัวเลือกให้เขาแบบ ล่าแต้มอะ ตัวเลือกให้เขาแบบ รู้สึกภูมิใจว่าเราเป็นหนึ่งในเด็กของเขาอะไรอย่างเงี้ย นะคะ ชาวพฤษภก็เลยหันมาดูแล้วรู้สึกว่า มันเสียเวลา นะคะ เอาเวลาเหล่านั้นไปเริ่มต้นใหม่กับใครสักคนที่ดีกว่านั้น นะคะ คุณคิดว่าโอกาสของคุณมีนะพฤษภ คุณคิดว่าคุณเริ่มต้นใหม่ได้ นะคะ คนดีมีค่ะนะคะ แต่มันอาจจะเป็นจังหวะหรือเป็นช่วง ชีวิตหนึ่งของคนเราที่คือเราไปเจอคนไม่ดีก่อนไงเนี่ย 5 ดาบ คนที่ไม่ดี คนที่คิดทรยศ คนที่พร้อมที่จะหักหลังเรา คนที่พร้อมที่จะ ทำร้ายเรา นะคะ แล้วดันคิดว่าตัวเองฉลาด แล้วดันคิดว่าตัวเอง แน่พอ แน่พอที่จะเอาเราอยู่อะประมาณนั้นอะ แต่จริงๆพฤษภไม่อยู่แล้วนะ ไปแล้วนะคะ ไปเริ่มต้นใหม่แล้ว นะคะ หันหลังให้กับความรู้สึกที่มันโดนหักหลังแล้วก็ ไปเริ่มต้นใหม่ นะคะ อาจจะมีการ เริ่มต้นใหม่ในเดือนมิถุนายนนี้ คืออาจจะไม่ได้เจอแบบ ปุบปับ แต่จะมีคนดีๆเข้ามาในชีวิตของชาวพฤษภนะคะ แต่ว่าชาวพฤษภ จะว่ายังไงก็ต้องดูกันต่อไปในเดือนมิถุนายนนะคะเนี่ย นะคะ มันจะมีคนดีๆเข้ามานะคะ มากกว่า ที่ผ่านๆมาน่ะ ที่เราให้โอกาสครั้งแล้วครั้งเล่านะคะ แต่แบบว่า คุณก็ไม่ได้รู้สึกว่าคุณไม่ได้รู้ตัวเลย คุณยังคิดว่าคุณฉลาด คุณยังคิดว่าการหักหลังการเล่นเกม ใส่ชาวพฤษภนั้นเป็นเรื่องที่สนุกสนานนะคะ แต่ว่าครั้งนี้ไม่แล้วนะ ไม่มีการออมชอม ไม่มีการแบบว่า ให้โอกาส นะคะ แบบนี้จะไม่มีการให้โอกาสแล้วในเดือนมิถุนายนนะคะ ใครที่ดีก็เก็บไว้ ใครที่ไม่ดีก็พร้อมที่จะตัดออกไปจากชีวิตเลย แบบนั้นเลยนะคะ ของชาวพฤษภ นะคะ แล้วก็สำหรับคนที่มีคู่ คนที่มีคู่ นะคะ อาจจะมีปากเสียงเล็กๆน้อยๆกับคู่ครองของตัวเอง นะคะ อาจจะเป็นเรื่องของความใจร้อนของทั้งคู่ สำหรับพฤษภที่มีคู่นะ มีคนรักแล้วเนี่ย แล้วก็แบบ นะ ทะเลาะกันบ่อยนะคะ อาจจะมีแบบงองแงงงองแงงนะ แล้วก็แบบ มิถุนานี่ไม่เอาละนะ คือก็ไม่ได้อยากที่จะแบบทะเลาะหรือว่ามีปัญหากันนะคะ นั่นแหละ เราอาจจะ ใช้เวลานะ ในการปรับตัวเข้าหากันนะคะ Knight of Cups นะคะ นะ มีอะไรก็ อย่าทำอะไรลับหลังต่อกันนะคะ มีอะไร มาคุยกันดีกว่านะคะ ไม่มีการที่เรียกได้ว่า จะทำอะไรลับๆล่อๆต่อกันนะคะ ในเดือนพฤษภานี้นะคะ ยังไงมาปรับตัวปรับใจหันหน้าเข้าหากันคุยกันดีกว่าสำหรับคนที่มีคู่นะ นะคะ ลดเรื่องอารมณ์ ลดเรื่องปัญหา หยุมหยิมที่มันจะเป็นชนวนทำให้ ชาวพฤษภที่มีคู่แล้วทะเลาะกันแบบนั้น นะคะ ในเรื่องของความรักน่ะ บางทีมันนะไม่ได้ถูกใจกันไปซะทั้งหมดนะคะ มันอาจจะมีแบบนะหยวนๆกันไปบ้างนะ มีอะไรที่มันแบบ นะ ไม่ค่อยที่จะแบบ ถูกใจไปซะทั้งหมดเลย คนเรานะมันเป็นเรื่องธรรมดา นะคะ นี่แหละมันเป็นเรื่องของความรักของชาวพฤษภในเดือนมิถุนา 2563 ฝากกดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ แล้วเราจะมาพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ